สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะเอามาพบมาพ้อกับสาวสี ในช่วงตอน ค่ำๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงๆเพราะว่าอันนี้ก็หาก็เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วนี่ทุกคนนี่ เป็ดไก่ยังกิน อันนี้ยังบ่แล้วอยู่เพราะว่ามื้อนี้ก็ลงมาค่ำเนาะเพราะว่า เฮาก็หาก็มาแต่เวียกในหยังเนาะ อ่ะ ทุกคน เอฟ ซี ถามมาเนาะว่า สาวสีอยู่อยู่ลาวอยู่หยังอ่ะมี รายได้เข้าบ่คือบ่มาทำงานอยู่ฝั่งไทยและก็เพิ่นว่า แล้วก็ยามใดสิมาคือว่าเห็นกลับไปตั้งแต่โดนๆบ่มาบ่มาเหยียบเมืองไทยบ่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วบ่เพิ่นว่าเนาะทุกคนเนาะ คือทั้งอยากไปมันก็อยากไปอยู่ดอกเนาะทุกคนเนาะก็คือตามที่เห็นแหละ คืออยู่บ้านมันก็อยู่ได้แต่มันมันมันก็อยู่ไปแบบ อยู่แบบ ไปล้าๆซื่อเนาะตามมีตามเกิดนั่นแหละทุกคนตามที่เห็นนั่นแหละ คันแบบคนที่อัน บ่ได้เฮ็ดธุรกิจหยังบ่ได้ บ่ได้ค้าขายแบบหลายอย่างนะเนาะทุกคนเนาะคือแบบคือเขาเจ้าอันนั้นนะ มันก็จะลำบากแหน่หน่อยหนึ่งได้ทุกคน เงินเข้าก็ อันนั้นเนาะอุ้ยทุกคนสาวสีนั่งนี่คือเห็นเขียดเต้นแซวๆ <laughs> จับเขียดก่อนไปยังจังกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่ดอกเนาะอันนี้ก็ขอใกล้ เพิ่นว่า มันก็ยากอยู่ดอกแต่ว่าสิ่งที่ อันนั้นไว้ก็คือเกี่ยวข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะคือสาวสีได้มาแล้วก็ก็คือจะอยู่เกี่ยวข้าวเลย เพราะว่าอีกบ่กี่เดือนเองเนาะ ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วก็ประมาณเดือน เดือนพฤศจิกาแม่นบ่ทุกคนก็เก็บเกี่ยวเนาะทุกคน ก็เลยจะอยู่เลยพอดีมันพอดีกระเทินเนาะทุกคนเนาะว่าเลยกะมัน เอาง่ายคืออยู่เกี่ยวข้าวนะทุกคน เกี่ยวข้าวแล้วจังว่ากันเนาะจะไปหาทำงานอยู่ไสก็ค่อยว่ากัน คือ ถามว่า อ่าอยู่อยู่ไสดี ก็ตอบได้เลยว่าก็ต้องไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแล้วดี มันมีเงินเดือนมันได้เงินเนาะทุกคนอ้าว คือมาอยู่บ้านเอ้าก็คือบ้านเฮาเนาะทุกคนบางเทื่อเฮา อ่า อาจจะมาอยู่แบบเป็นปีสองปีก็ อาจจะกลับไปอีกก็ได้ มันก็ยังบ่สายเนาะเพราะว่างานอิหยังมันก็มีหลายอยู่ทุกคนเลย แค่แบบว่าเฮาก็ไปอยู่โดนแล้วอ่ะเฮาก็ได้มาแล้ว แต่ก็อยู่เกี่ยวข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ อยู่เกี่ยวข้าวซอยพ่อแม่ก่อนเนาะ อ่างานหยังก็จั่งค่อยว่ากัน แต่ว่า มันก็มีอยู่ดอกเนาะคนก็อ่า ทาบทามไว้เนาะทุกคนเนาะถามว่าสาวสีก็อยากไปเฮ็ดงานบ่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคนที่ถามไว้นี่มันก็บ่แม่นว่าคนที่บ่เคยเห็นหน้าค่าตากันเด้ทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่อย่างดีเนาะเคยเฮ็ดงานนำกันเนาะอยู่พู้นแหละอยู่ฝั่งไทยแบบรู้จักกันเนาะทุกคนแบบเพิ่นก็เป็นคนดีนิสัยดีเนาะเฮ็ดงานนำกันมาก็มาแต่โดนแต่โดนเนาะเพิ่นก็แบบอันที่แรกอะเพิ่นก็เป็นแคชเชียร์เป็นหัวหน้าสาวสีนี่แหละเนาะอยู่หั้นน่ะนะทุกคน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ลาออกแล้วแบบเพิ่นลูกเพิ่นก็เรียนจบเรียนหยังเนาะก็เลยลูกเพิ่นเลี้ยงทุกคนเพิ่นก็ว่าอยู่ซื่อแล้วบัดนี้เพิ่นก็มีแบบอันญาติพี่น้องเพิ่นแหละเนาะทุกคนแบบเปิดคลินิกสัตว์หรืออิหยังซี้นะก็เลยให้สาวสีหะไปเฮ็ดงานอยู่นำจั่งซี้นะเพิ่นก็ถามแต่ว่าสาวสีก็เบิ่งไว้ก่อนเนาะว่าว่ามันเป็นจั่งใดนะทุกคนเนาะแบบไปเป็นลูกมืออิหยังเพิ่นจั่งซี้นะแต่ว่าคนที่ถามมาก็รู้จักสนิทกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบาง F บาง เอฟ ซี ก็เนาะแบบเป็นห่วงเอ้ยไว้ใจได้บ่ระวังแบบอันมิจฉาชีพหรือว่าเพิ่นเพิ่นหลอกลวงอิหยังไปเด้อมันบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะเออและก็นั่นแหละ เกี่ยวข้าวแล้วก็อาจจะเห็นเนาะว่าจะไปทิศทางใดก็ได้ทุกคนเลยเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่แม่นว่ามันบ่ดีดอกแต่ว่ามันก็บ่มีเงินใช้เนาะคันแบบจะหากินไปมื้อๆเนาะทุกคนแบบอันหากบเขียดหน่อไม้อิหยังจั่งซี้นะทุกคนแบบหากินแบบบ้านๆจั่งซี้มันมันก็ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะแต่คือสาวสีอะมันมีงานใหญ่เนาะทุกคนเนาะงานใหญ่ก็คือแบบอยากอยากเฮ็ดเรือนครัวให้อีพ่ออีแม่เพิ่นเนาะทุกคน คือตอนนี้อะสาวสีไปหลายปีก็แบบอันปลดหนี้แล้วก็สร้างสร้างตัวบ้านนะให้แล้วเนาะห้องน้ำอิหยังแล้วเบิดแล้วแต่ว่ายังเรือนครัวเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มุงกระต๊อบไว้เนาะบางเทื่อปลวกอิหยังมันขึ้นมันเซมันสิล้มทับหัวแล้วทุกคนเลยเนาะแล้วบัดนี้อันเรือนครัวนั้นหาก็ตั้งแค่เสาขึ้นได้แค่เสาตอนนี้อะทุกคนคือคือเฮามาบ้านแล้วมันก็ไปต่อบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเข้าใจบ่คือเฮามาบ้านน่ะอ่าเงินเงินเดือนก็บ่มีกินคือเฮาอยู่ไทยเด้ทุกคนคือเฮาอยู่ไทยเฮาเฮาจะวางแผนถูกเนาะแต่เฮามามาบ้านน่ะเฮาจะวางแผนบ่ได้คือได้มาแล้วก็ซื้อไปซื้ออยู่ซื้อกินจั่งซี้นะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนั่นแหละบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอยู่บ้านบ่ดีบ่แม่นว่าอยู่บ้านก็บ่ได้เด้ทุกคนเนาะแต่อยากสร้าง นั่นอยากได้นั่นอยากได้นี่ที่มันเป็นงานใหญ่แหน่หน่อยหนึ่งอะนะทุกคนสำหรับเฮ็ดเรือนเฮ็ดอันเรือนครัวอิหยังสำหรับสาวศรีแล้วมันเป็นงานที่ใหญ่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราต้องใช้งบต้องใช้เงินหลายเนาะทุกคนจำเป็นต้องไปเนาะแต่ว่าคันแบบสาวศรีได้ครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแบบอันเรือนครัวอิหยังก็ได้แล้วมันก็อ่าพอทำมาหากินอยู่บ้านนำพ่อนำแม่ก็ได้อยู่เนาะทุกคน แต่เราอยากได้แบบนี้เราก็ต้องมันจำเป็นต้องต้องไปเนาะก็ต้องไปทุกคนเอ้ยมาอยู่บ้านถามว่าอ้าวเมื่ออยู่บ้านจนสิเข้าปีรายได้มาจากทางใดอยู่จั่งใดเนาะจั่งซี้นะทุกคน ขออภัยเสียงรอบข้างเนาะมันมีห่านตัวหนึ่งแบบฮ้องเบิดมื้อเว็นเลยทุกคนเนาะตามตามภาษาห่านนั่นแหละ <laughs> ได้ฮ้องอืดอาดอืดอาดอยู่หั้นก็เนาะทุกคนเนาะเนาะถามว่ารายได้มาจากไสสาวศรีก็มันก็ได้บ่หลายคือทำงานอยู่ฝั่งไทยดอกทุกคนเลยแต่มันก็พอพออยู่อยู่ดอกเนาะและก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปหั้นแหละเนาะสาวศรีก็แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดอันอิหยังทางออนไลน์แหน่เนาะแบบอ่า YouTube Facebook คือเขาเจ้าเฮ็ดไปแหละทุกคนเลยคันมันมันผ่านมันได้เล็กน้อยเนาะพอแบบซื้ออยู่ซื้อกิน Facebook ก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละเนาะเฮามาคือสาวศรีมาอยู่บ้านแล้วเนาะทุกคน มาอยู่บ้านแล้วก็บ่บ่บ่ได้ไปนั่นทางใดเนาะอันคลิปอิหยังมันก็เดี๋ยวนี้มันก็ลดลงเนาะทุกคนเนาะแบบการเข้าถึงการรับชมอิหยังมันก็น้อยลงแล้วเนาะทุกคนเนาะคันเราสิมาหวังเอาทางนี้มันก็บ่ได้แน่นอนมันคือมันบ่แน่นอนน่ะทุกคน แต่ว่าคนไทยก็มีเฮ็ดอยู่แต่ว่าเขาบ่นิยมแบบ YouTube ปานใดเนาะคือแบบมันจั่งใดอะมันมันบ่มั่นคงในทุกคนเลยคือแบบคันเราบ่มีคลิปคันเราบ่ไปยอดเหรียญบ่ขึ้นเราก็บ่ได้เงินจั่งซี้นะคันเราเฮ็ดอาชีพหลักหรือว่าอาชีพอย่างอื่นจั่งซี้นะทุกคนมันก็มันก็จะมั่นคงกว่าแต่สิบอกได้เลยว่า YouTube ก็ดีก็ได้เงินคันเราเฮ็ดคันเรานั่นแต่ว่า <laughs> มันบ่ค่อยมั่นคงทุกคนสังเกตมั้ยอ่า คนไทยก็เฮ็ดอยู่แต่แต่เฮ็ดบ่หลายแล้วก็เขาเจ้าก็บ่ได้เอาแบบเป็นเป็นอาชีพแบบหลักเลยเดะทุกคนเนาะอืมคือเราแก่โตมานี่เอ้าเราก็บ่ได้ไปถ่ายแล้วก็เราบ่ได้เฮ็ดนั่นนี่ผู้ใดสิได้เบิ่งจั่งซี้นะทุกคนเนาะนั่นแหละ อันนี้ก็แบบให้เป็นอาชีพเสริมไปซะเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มันก็บ่ได้อิหยังดอกทุกคนเลยโดนๆมันจั่งอันนั้นเทื่อหนึ่งเพราะว่าอ่ายอดอิหยังมันก็ลดลงหั้นนะทุกคนทางคันทาง YouTube ก็เนาะคัน Facebook ก็ได้น้อยๆหนึ่งจั่งซี้นะพอได้ค่าขนมขนมเนาะทุกคนค่ำเลยเด้อทุกคนเนาะนั่งเว้าอยู่ก็มืดลงมืดลงหน้าก็เศร้าเข้าเศร้าเข้านะตอนนี้เนาะเพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์ก็เปิดแล้วทุกคนเห็นบ่ไฟโซลาร์เซลล์ทางนั้นก็เปิดแล้วนะอันนี้ก็ ค่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอ้า เว้าเรื่องอัน จะไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะแจ้ง เอฟ ซี ไว้นี่เพราะ เอฟ ซี ก็ถามมาตลอดได้ทุกคนเลยแต่ว่าบางเทื่อสาวสีก็อาจจะตอบแน่บ่ได้ตอบแน่เนาะบางเทื่อว่างๆสาวสีก็เข้าไปตอบบางเทื่อตอบแล้วก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งมันหลายคนสาวสีก็เลยมาเฮ็ดคลิปตอบซะเนาะว่า อ่าแล้วเกี่ยวข้าวเนาะแล้วก็เป้าหมายคือไปทำงานฝั่งไทยก็อยากสร้างเรือนครัวให้อีพ่อกับอีแม่เพิ่นเนาะทุกคนเรือนครัวยังบ่ได้เนาะมุงก็ตอบอยู่ทุกคนในตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละบางเทื่ออยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คือแบบ อ่ากางร่มเนาะแล้วก็ใส่กุ๊บใส่หมวกไปนะทุกคนมันก็เปียกเนาะอันแล้วก็บ่อนบ่อนไว้รถอีหยังก็ยังบ่มีจอดรถมอไซค์เนาะทุกคนเนาะบางเทื่อก็จนเข้าสนิมเอาซื่อเนาะมันก็มีหลายอย่างที่อยากเฮ็ดเนาะแต่ว่าตอนที่ชาวซีมาอยู่บ้านนี่ก็หยุดสต็อปไว้ก่อนนะทุกคน คือหยุดหยุดไว้เพราะว่ามันดำเนินต่อไปบ่ได้ <laughs> รายได้เฮามันน้อยเนาะทุกคนเนาะมันวางวางแผนบ่ถูกว่าอะไรกะเฮาก็จำเป็นต้องได้ไปหาต่อนะทุกคนจั่งใดมันก็พ้อกันพู้นแหละเนาะทุกคนหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เอ้าอันนี้ก็มืดแล้วสาวสีก็จะกลับบ้านไปก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ต้มหน่อไม้ไว้ทุกคนเลย ดังไฟต้มหน่อไม้ไว้หน่อไม้ไล่มืดแล้วทุกคนเอ้ยอะอันนี้คลิปนี้สาวสีก็จะขอจบคลิปก่อนเนาะทุกคน ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อเป็นกำลังใจให้คือเก่าสาวสีก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนใดที่แบบยังติดตามเป็นกำลังใจให้อยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี